บรรยากาศครับพี่น้องครับ และนี่คือวาซาบิครับผมนะครับผมนี่ครับ นี่แหละครับผมเอาลุยบักลาวมานี่
กินกับปลาสุก ใส่ไอ้ปลาสุก
นี่เด็ปลาสม
ใส่เอ
นี่เด็
ให้มาส่งสิวะ แม่นบ่
นี่อย่าง
บ้านผมปลาสมโมแม่นั้นเป็นสมต้องเป็นสมปลาเป็นตัวเป็นตัวแม่
บ่
เอาคอยบอกเจ้าจะไหนเอา
ปลาสม
กับปลาสมตัวนี้
เอาผมเข้าใจมันเป็นสมปลาแบบเป็นตัวเป็นตอนนั่นนะ
แม่
เดี๋ยวขายแบบนี้เขาไม่ยังนะ
โอ้
แม่
เอาโมแม่นแนวครับบ่
สภาพจะเก็บพริกมาน้ำเนาะ
ตัวแบบกัด
จะว่ามันสมปลามากที
แม่น
จานฟอง จาน มามามาคือมากินข้าวมันเที่ยงหรอบ่ายโมงครึ่งแล้วนี่
ได้ยังกินเที่ยงไง
ฮะ
ได้ยังกินเที่ยง
ผู้จัดการเสือมาแซ่บแซ่บ
ยังล่ะ
ปลาสมปลาสมมามามา
มาส่งแม่บ่
เออ
ได้
เร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยวกล้าแช่น้ำไปก่อน
โอเคโอเค บรรยากาศทงไฮทงหน้ามาแล้วพี่น้องครับโอ้โห กำลังสิลงดำหน้าหลังจากเกี่ยวเขาแล้วพี่น้องโอ้ยหลังจากลกกาแล้วครับผมเร็วเนี่ยนะห่วย
โอ้ยขึ้นอยู่จะเผา
ห่วย ไม่หยัง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
นี่หยังอยู่นี่
เนี่ยหาบักพริกก่อน
แกมาพริกไปหยัง
เอาอีกปลาสมมาดิ
โอ้ยเงินไหลเอาสันเอานี่นี่ ไปไป
ต้นบักพริกเห็นไหนนะ
มันได้แล้ว
ครับพี่น้องครับบรรยากาศออกมาทงมาทากับผมมากินข้าวน้ำกันครับเหมือนลงดำหน้าครับพี่น้องครับผมนะครับมาเร็วนะสอด
โอ้ยมาแล้วมาแล้ว
ฮะ
มาเลยบักพริกนี่
มามามากินข้าวด้วยกันมามามาเที่ยงเรา
นี่
บรรยากาศครับพี่น้องครับและนี่คือวาซาบิครับผมนะครับผมนี่ครับ นี่แหละครับผมเอาลุยบักลาวมานี่
กินกับปลาสุก ใส่ไอ้ปลาสุก
นี่เด็ปลาสม
ใส่เอ
นี่เด็
ให้มาส่งสิวะ แม่นบ่
นี่อย่าง
บ้านผมปลาสมโมแม่นั้นเป็นสมต้องเป็นสมปลาเป็นตัวเป็นตัวแม่
บ่
เอาคอยบอกเจ้าจะไหนเอา
ปลาสม
กับปลาสมตัวนี้
เอาผมเข้าใจมันเป็นสมปลาแบบเป็นตัวเป็นตอนนั่นนะ
แม่
เดี๋ยวขายแบบนี้เขาไม่ยังนะ
โอ้
แม่
เอาโมแม่นแนวครับบ่
สภาพจะเก็บพริกมาน้ำเนาะ
ตัวแบบกัด
จะว่ามันสมปลามากที
แม่น
คอยว่าจะบอกมากินข้าวแล้วกันเด้อคอยว่างสิเออ
เออ ก็แม่นอยู่
ผู้จัดการได้มากคอยก็ว่าปลาสมเนาะ
เอาก็
กันนี่แหละปลาสม
ไม้ผมบ่มาเป็นสมปลามัน
บออันนี้ต้องกินอันนี้แบบญี่ปุ่นญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นอ่ะญี่ปุ่นอ่ะญี่ปุ่นอ่ะ
ญี่ปุ่นญี่ปุ่นญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นอ่ะ
ยังก็
ญี่ปุ่น
ยังเข้าไปยังนี่
ปลาคอ
โอ้ยประคอผ่อนคอมึงหมดสีสมมันผสมสีพี่น้องครับและนี่คือซอสนะครับเราจะใส่กับ วาซาบินะครับผม
ครับผม
ปลาครับพ่อครับ พ่อ
งานนี้เราจะจวดจ้าดฟ้าบึ้มกันครับผมพี่น้องครับผมนี่ครับผมนะฮะ
อันนั้น
ใครกินเธอบ่นี่
ฮะ
ใครกินเธอบ่
ฮะ
ให้บอกให้
ฮะ
เอาตอนเขาไปเที่ยวปากเซ่เล่าเต้นอันราชสารจดไปให้ไอ้มดไหมหันลูกไส้ลาเนี่ยไหม
เอามันเถอะมันเถอะ
อันนี้แล้วอันนี้แล้วอันนี้แล้วนี่
อันนี้มันถึงมันจำบ่ได้แล้ว
จำบ่ได้
แม่น
กับหันสารที่ลามาล่ำโยนปากเซ่เล่าไต่ก็พระจะไปเต้นหันแม่จานการนี้แล้ว
อ๋อ อันนี้บ่
เออหันลูกไส้ลากับมีไอ้มดให้ได้กิน
อ๋อ
ได้ละพ่อสั่งแต่หนังเข้มเผากีหนังกีหนังกีหนังวะ นี่เอามานี่กินมาลากินเบิ้งไอ้จิป้อนคำแรกนี่
พ่อครับ พ่อ
ไม่ยัง
จะยังไงเด้อ
ยังเกาะ
จะยังไงเด้อ
เออนี่พี่น้องครับนี่
พ่อใหญ่พ่อ
บอกครับผมพี่น้องครับเบิ้งครับผมพี่น้องเบิ้งครับผมนี่แหละครับผม นี่อะไรแซ่บๆ เดี๋ยวนะต้องกินพ่อพอบี กินน้ำกัน
โอ้ยพ่อ
ปุ๊บ อาจารย์ปอง ปุ๊บ แถวพี่ ยำลูกยำยำ แซ่บปะ แม่งหยังเราพี่หันมาหาพ่อดิ เอา แม่งหยังล่ะพี่ เบาหวานขึ้นซะบ่ ฮะ
เอายังให้กิน
ฮะ
เอายังให้กิน
บุ้ย แตนตอดสมพี่ก็ตาด้วยมือตาด้วย มือตาด้วย มือตาสะกองคุณแม่
พ่อมาตาพ่อมา
ฮะ
ให้
ตาพ่อ
ไอ้ไหนเรา
ให้ถามเนี่ยเอายังให้กิน
เอา
มันก็เป็นเนี่ยมันก็เป็นแบบยังก่อ อัน เนี่ยอธิบายจะอธิบายแบบนั่งเฉยอยู่ไปอย่าทายไงนะมาฟังเดี๋ยวก่อน ฮะมาฟังเดี๋ยวก่อน ไม่ยังหมดน้ำเข้าหูบ่
แซ่บแต่เนาะ
บ่เอาหยังให้กินมันก็แบบยังก็ว่าเงี้ยเอาหูดอกหูดัง
คอยเอา พักต้นพักกาดหินมา
ต้นผักกาดหิน
มาตำมาตำมาสับสับสับแล้วกันมากันมากันได้เดี๋ยวเกี่ยวกับได้ใส่หลอดอันนี้
อ๋อ
การหินซาบิ
การอะ
การหินซาบิโอ้น้ำผม
การนี้ซาบิ
การหินซาบิ
โอ้ย
พักกาดหินซาบิดีละ
ผักกาดหินซาบิก็สร้าง ไปก็ได้แป๊บหนึ่งก็
อีหยังบัดนี้
ไปก็ได้แป๊บหนึ่ง
มากินข้าวปะก้อนปลาสมนี่
ยังบ่
มาไม่ดีกว่าแป๊บหนึ่ง
ยังพ่อ
ไปใส่ยังนี่
มาเอานี่แล้ว
ฮะ แม่นหยังอยู่นี่
ฮะ นี่
ฮะ
อีหยัง
ยัง
เว้ยเสียให้เบิ้งนี่
ยังอะไรผู้จัดการ
ยังไง
จังวะ
อย่าพาหู นี่
อีหยังแก้วยังนี่เจ้าเป็นคนแก้วยังมา
เอา นี่แซ่นี่ขมขบีไปขมขมเนี่ย
พี่น้องเอ้ยบ่เคยพอกระซังมี
นี่คนเข้ากันมาเนี่ย
แม่
ฮะ
นี่คนทำให้เข้ากัน
อีหยังนี่
เฮ้ยดีขมดีขม
หวัดดีตัวนี่
แม่นดีขม
เด้อพี่น้อง
เฮ้ยขมบ่ขมลองมาเลย
พ่อพ่อ
เป็นยังไง ดีขมแล้วมา
มันแมนอยู่บ่จานนี่เหรอ
แม่นครับ
ฮะ
นี่ละของแท้แม่นละนี่
โอ้ยเบ้าไปอันนี้มันปลาแซลมอนนี่เฮียมันแมนปลาขาวปลาตะเพียนมาแล้วเด้ดิอันนั้นเจ้าเฮ็ดใส่บีมันก็ทำแก้วขมกินกับงัวตัวหัน
โอ้ย
ถ้าจะกินลาบก็ไปหาลูกดีพุ่น
ไอ้
ไม่หยัง
นี่ละของแท้เบิ้งเทียนให้เบิ้งเนี่ย
โอ้ย ปอ อุ้ย อันเมื่อกองไทยพันมีเงี้ยเด้อ
นี่
โอ้ย
ยาบักพริก
นี่อันนั้นพี่ความ เอาพี่น้องครับเอาจับลงมาดีละเนี่ย
นี่ ตัวนั้นบ่แม่นตรงตัวเพ
ฮะ ตัวไหนเราพ
เพี่
น้องเบิ้งครับบ่เนี่ยเอา โอ้ยบอขอบ่เสียดอก ผมขอต้องแบบนี้
ไป
ให้
ให้
คิมบังวะอาริกาโตโกไซมัส ให้มันเด็กญี่ปุ่นเด้
ป้า
นี่
พ่อ
นี่บ่นี่วาซาบินี่
อ๋อ ยังไม่นี่ ไปยังอ่ะเป็นยังเป็นยังอ่ะพ่อเป็นยังอ่ะเป็นยังอ่ะ เป็นยังอ่ะ อ้าว
อย่าเพิ่งถาม อีหลีบ่จานอันนี้
โอ้
แม่นบ่
มันอยู่นอนในจะบอก
อีหลี
มาพี่น้องมาครับ พอพี่กินไหม
อุ้ยพ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเขากินดีกว่าพ่อ
ไอ้ เขาอย่าลืมว่าที่เขาเป็นคนอีสานเขาอย่าลืมกำหืดอีสานเขา กำหืดอีสานเขาต้องกินแจ่วขมๆแบบ
พูดอะไรไม่รู้เรื่องเลยอะไรอ่ะ
กำหืดอีสาน
ไอ้เพื่อนอีสานอะไรพี่
ฮะ
ผมอยู่ญี่ปุ่น
โอ้พี่อยู่ญี่ปุ่น
แม่น
โอ้ยเอาจักรอบของญี่ปุ่นฮะ
ให้ ให้อยู่ไกลหอกไกลกว่าไหม
บ่เอามันตัวเดียวเป็นชุดเป็นชุดเลย
ฮะ บ่เป็น
เอา
อาริกาโตโกเซมัส
แปลว่า
ขี้มันเงาอ่ะ
ฮะ
ขี้มันเงาอ่ะ
ฮะ
ขี่แมงเงา ต้องมาบังแบบเพชรเป็นท่องไม่ใช่แท็กซี่เลยนะแม่
โอ้ ที่ไม่เอา
อุ้ยมันบดตัวเนี่ยเพราะจะได้ขี่มันไม่เงา พ่อแม่ครูอาจารย์สาธุกับผมอีดีกว่าพี่เนี่ย
ฮะสูตรเนี้ยแซ่บดิ
มันแซ่บดีบ่อยังเนี่ย
แซ่บครับลองบ่จะทำ
ฮะ
ลองบ่จะทำ
แม่นบ่เฮีย
เอา
แม่นบ่ผู้จัดการ
อีสานบ้านเฮาต้องแจ่วขมๆจังจังซี่ แบบพริกน้ำจักหน่อยบัดนะ
ให้เอามากกว่า
โอ้ยให้
อีดีบ่ล่ะ
อีหลีครับข้าวเหนียว
ขออยากขยับพี่น้อง
พ่อแซ่บบ่
ข้าวเหนียวน้ำจะคำเนี่ยลองเบิ่ง
อู้ยพี่น้องครับเอาข้าวเหนียวบ่พริกเด้อพริกเด้อ
กับพริกจังไหมเนี่ย โอ้ยมามันเข้ากันมามันหยัง
อุ้ย
ถ้าคนอีสานเนาะโอ้ยคนญี่ปุ่นเนาะ
ถ้าเป็นอย่างนั้นไม่ได้ผู้จัดการเด้อ3 2 1
เป็นไดพี่
พ่อแซ่บบ่
โอ้ยยำซะก่อนอย่าพาเฉาะอย่าพาเฉาะยำก่อน
ยังพ่อ
น้อง
เป็นจังไดล่ะ
เอ้ย
ยัง อันวุ้ยอันวุ้ย
ยัง
คือวุ้ยเนาะบัดนี้ อะไรบัดนี้ คือเกี๊ยวอีสานบ้านเฮาล่ะบัดนี้
มาพี่น้องครับ มาพี่น้องมา นี่ครับผม
ป้าที่เก่งเถอะเอ้ย
ห่วย ผู้ใดย่างมาเด็กไกลวะ
พ่อใครพ่อน่ะ
ให้เราเอ้า
โอ้
ใครนอนน่ะ
ครับผมสวัสดีครับไอ้
ว้าย
โอ้ยมาเป็นไผ
สวัสดีบอล
ครับผมมือนี้ผ่านมาทั้งพี่ครับไอ้ก็เรียก
เฮ้ยครับ
นั่งไหนเนี่ย
ว่า ไว้มาสกลนี่แล้วมือนี้ได้บักเฟืองนี่ก็ไปบักม่วงนี่มาฝากมือนี้
ตลาดหนองซาลาครับ
ครับ
ช่องอีสานบาวไทยวันอีสานยาวหนองบอนครับผม
ครับผม สวัสดีพี่น้อง FC ไอเซียงเพ้วเมืองสกลเด้อครับผม
มามาทำ มากินขอหน่อยน้องไส้หลาครับมายามโดนๆเตื้อ
ห่วยได้หยังกินนะไปนี่
มื้อนี้ได้ปลาสม
ปลาสมโอ้
ปลาสมมาดิ
มาให้มากินนุ่มมาหาไอ้ดู มานี่ไอ้นั่ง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 
ห่วยนั่งนี่ละ
ไอ้เอาสุฟัง ไอ้เอาแก้ววาซาบิให้จานปองกินเราบอกกิน
ฟังเลยครับ ห่วย
แต่ว่ามันหึ่นนี่ อันนี้เรามาสวดไอ้กินแก้ววาซาบิครับขวดบีใส่ดี นี่เอาหำจะลองกินดูนี่
ห่วยปลาอีหยังเลยครับนี่ซื้อมันนี่
ลองดู ปลาแซลมอน
ปลาแซลมอนบ่อ๋อบางอย่างคือว่าผสม
ผสมนั่นละแต่ขอเกินผสม เพราะนี่พอน้อย สมปลาเอาลองเบิ่งระวังแก้วอันนี้กับแก้วนี่อันไหนมันกับมากับ
โอ้ยผมประกล้าศแล้วเจ้านี่ เห็นเขาถ่ายคลิปอยู่ใน จอแล้วบ่
บ่ตายออกมาพี่น้องครับ นะครับ
เอา
ลองมันครับลองมันครับ
ลองมาเร็วช่องบ่าวเนาะนี่สมัยยาวฝากพี่น้องมากดติดตามน้องสลาวไว้ด้วยพี่น้องเด้อบ่าวท่าบ้านอีสานพญาครับผม
ครับ
จากอำเภอเดียวกับกาฬสินธุ์
ไม่พึ่งครับผม
ห้วยเพิงกาฬสินธุ์ครับผมน้องสลาครับผม
เอาลองมึง
เป็นไหน
ยอดเยี่ยม
ลองสองรสชาติมัน
ห่วย
โอ้ญี่ปุ่นครับ
ใช่
ให้เด้อ
ให้ <laughs> โอ้ให้เด้อ อยากสัมผัสว่าผู้แดกคำแดกเป็นยังไง
เบื้องหน้าเบื้องหน้า
มักพริกกันดัง ใส่บีกันดัง มันไม่เยี่ยมตายเลย
โอ้
เอาไหมกินข้าวกันอุ้ยกันกินเลยกินเลยนะ
โอ้เอา
เบิ่งไอ้แล้วมาจัง
บ่เกรงใจได้บ่ที่นี่
นี่เอาแล้วครับทีนี้แต่ฟองแซ่บด้วยหอมลองมึงนี่มันจะแบบรสชาติแบบอีสานตัด เจแปนิส พูดนะพูดนะ เป็นไงเดี๋ยวจะจำไรมันจะขึ้นอยู่บนเล่นบ่ หักแบบบ่
จังตัวกันเนาะ
บ่ตัวเลยเฮีย
แห้งดังปื้ดตัวค่ะ
เอาอีกคนขออยาก ข้างในพี่น้องคุณนะ ยังกินมื้อบานเมื่อเขาเนาะหาต่ำเมื่อสู้สู้นี่
เขาเอาไปปัวแล้วบ่ส่ง
เอางี้นะครับ ผสมครับ นี่ละจำแก้วคม เนาะ อร่อย ทุกอย่าง มาไหนก่อนเนี่ย
หวยมานี่แหละครับผ่านมาสกลพอดีแวะมาหาอ้ายนี่แหละครับผม
เดี๋ยว
สังเกตผมในบวชซึกไม่พร้อมเลย
เดี๋ยวแอบมาถ่ายคลิป
ครับ
เอาไปน้องเป็นกำลังแรงใจให้น้องซาลาผมเป็นเรื่องช่องเบาแต่บ้านอีสานผ้ายาว นะครับ จดจัดปลาบึมน้ำกันครับผมแก้ว
ฝากพี่น้องเด้อครับผมFC ของไอ้เซียงเพ้วเมืองสกลเนี่ยนะครับผมฝากช่องเบ้าได้บ้านช่องน้อยๆนี่เด้อครับผม
แซลมอนกับเจียวผมจะมันเข้ากันไร
คือสว่าเป็นซอยจุเนื้อแซลมอน
แมน
จุแซลมอน
ยังเวลากิน นี่ นะ
โอ้ อ่อนซ้อนเด้
เอาผู้จัดการเจ้าบ่กินซะบ่
บ่เดะอ้าย
อ่อนซ้อนคำเขาเด้
เจ้ากินบ่ปลาเนี่ยนะ
บ่กิน
ไม่หยัง ซื้อไม่หยังสั่น
หือเซาให้
ฮะ
เซาให้
ฮะ
เซาให้
โอ้เศร้าไห้แล้ววะ
มาแม่ม
ไม่หยัง
เจ้าให้
อืม
โอ้เศร้าไห้
ผู้เจ้าให้ ผู้เจ้าให้
เอาละเอวเดือกไหล ทำไปหรอกมา ขออยาก
ปากไตว่าแม่นอยากนำอยู่บ่
ปากแตกไป ห่วยนิ่งไปโง่ ยัง ยังอะไร
นะ ตาแต่เลย
ว่าอาปากอาปาก
โอ้ย พี่น้องครับ ว่าก็บอกเนาะผมก็อาจารย์เราอาจารย์ฟองก็บอกอย่าลืมกับเพื่อนเจ้าของ นี่เด้ เขาคนมากลับมาเกี่ยวว่ากันดอกคนเขาเจ้าก็มากินใส่ว่าสบีเขาก็มักอยู่ย่ามขับรถเมื่อยผู้จัดการใส่กับไปเด็ดต้น โดดสวงวะสวงวะโหลดค่าหนึ่งบ่เนี่ย
ห่วย ไม่เอา ไม่เอา
เบิร์ดลิส
โอ้ย
บรรยากาศของป่าสมเหมือนพี่น้องครับผม
ปลาแซลมอน
นะครับ เออนะป่าแซ่กับป่าสมมาละเจ้าละภาคเอิญ
เอา
ผู้จัดการว่าไอ้มีป่าสมเหมือนกับว่าป่าสมหมดตัวเมื่อวานไปยังไงป่าสมหมดหาตามเขาเลยขำแกงเจ้าต่อสะเด้
เออไม่ยอมเจ้า
เอ้า สำหรับเมื่อนี้ปลาสมสมปลาเขากะสิพี่น้องเนาะครับผมเก้าครับผมเดี๋ยวครับผม แก้วครับผม เอาไป เอานี่เอามาแก้ว นี่เอากิน เว้ยทั้งมือลาบเหนียวปลาแซลมอนสู้กินได้เอา
ฮะ
อีนี่ดิ
บ้าแปลก
เอาไปลาบเหนียวอะไรบ่ได้แล้วเนาะ
ใช่แล้ว
มาตำใส่ปลาแดกหยดลงแม่งกระเสื้อปลาเขานี่แหละครับผมอ่ะแล้วมื้อนี้ที่ปลา สมเฮากะคงถึงพี่น้องเนาะเอาละประจากแฟนครับแค่นี้ในเวลาโลกาต่อแล้วยืนสบายเขาก็เดี๋ยวเราดำหน้าต่อแล้ว อาจารย์ปองไปดำหน้าขอจะโลกาต่อ
อ๋อ
ยืนสบายก็เลยสบายดีเจ้า
ไปเจ้า
ไปหาดำหน้าตัวที่เขาเดี๋ยวเรา
บอกลูกไปไปยัง
กินปลาสมเบิดกันเนี่ย
โอ้ยขันจะเบิดปันนี่ครับพอดีแล้วกลุ่มดำหน้ากันยัง
กิ
ฮะ
นได้บ่ปลาสมนี่แซ่บจะเลย
แต่อะ เอาไปกินรอบเด้อเอาไปกินรอบเด้อ
ไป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 